สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพี่น้องกินข้าวแลงซุมกันครับผม มื้อนี้ได้ปลาค่อใหญ่ แล้วก็นึ่งผัก ผักมีสองอย่างกับแจ่วปลาแดกครับผม แซ่บๆซุมกัน ข้าวก็นึ่งแล้วใหม่ๆเลยครับ
ผักอีสานอย่าง
อันนั้นนี่ต้มน้ำไว้ต้มไข่ครับผม เอา
แม่หนึ่งผักกาดดอกผักปังผักกาดซ้อม
มื้อนี้มีผักส่ำนี้ครับผม
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อพร้อมกันเด้อ
ข้าวร้อนๆอยู่เลย โนเตกี้นึ่งข้าวแล้วแล้วต้มไข่
นั่น
เดี๋ยวคันนึ่งใส่กันแล้วได้อยู่ แต่บางเทื่อข้าวก็บูดเร็ว ข้าวมันแตก
แต่กี้เฮ็ดอีหลีแล้วซุมื้อนี้บ่เฮ็ดจักเทื่อ ย้านไข่แตกกินนมแตกอะ
แม่น ไข่แตก
โอ้ย
เอาตื่นเบิก ไข่แตกแล้วข้าวมันสิบูด เนี่ย
คันเขาบูดแล้วนะ
ผักปังผักกาดจอง แล้วก็ผักกาดบ่แม่
ผักกาดซ้อม
ปลาค่อใหญ่ ต่างกินข้าวแลงซุมกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เก็บผักแห้งคลองมาแล้วแม่บ่ได้แกงแม่ก็เลยว่านึ่งเอาซะ
ฮ้อน ไป
เออ
อิหยังก้างคาคอบ่
ไม่สงสัยคือยังมันสิมีเห็น
โอ้ยำหินบ่
<coughs>
กล้อง นาบ่เลือกให้เราเด้เนี่ย เข้าก็ได้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนปลาก็ฮ้อน
ปวดปลา ปลาตัวใหญ่เลย
เบิ่งดีๆเด้อแม่ นึ่งปลาค่อใหญ่ครับผม มื้อนั้นแกง มื้อนี้ก็เลยนึ่ง
ปลานี่เฮ็ดกินได้หลายอย่างพี่น้องนึ่งกินก็ได้แกงกินก็ได้
ได้มาสองตัว
ตากกินก็ได้ปิ้งกินก็ได้ทอดกินก็ได้อะ
จุกินได้บ่
ได้ เฮ็ดได้คือกันลูกมันเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นไปจุ่มน่ะ
จุ
จุบ่จุบ่กล้าจุ
จุ่มน่ะมันกินได้อยู่แต่จุนี่นะ
เออแม่บ่ได้ถามชั่วแน่เนาะ
บ่กิน ส่วนมากเพิ่นสิคันปลาดิบนี่เป็นแซลมอน ทูน่าไปซั้นเนาะ ผักปัง
ปลาทูน่าในบ้านเราอยู่ไสเหรอ
หือ
บ้านเราอยู่ไสโอปลาแซลมอน บ้านเราเนาะ
อยู่ในน้ำนะผมว่านะ
ต้องมาอยู่บ้านเราเนี่ยมาอยู่แถวบ้านเราดอกซื้อมาคือเรา
แม่น
ปลาอะไรอยู่บนฟ้า
หือ
ปลาอะไรอยู่บนฟ้า
ปลาเกิบไปค้างใบไม้ ปลาเกิบไปค้างอยู่ปลายไม้ เอ้าคือหัว
หัวจ้ะ ปลาเกือบไปข้างไปไหมเนาะ
ปลาหยังซั่นน่ะ
ปลาดาว
อืม
ปลาอะไรลายดอกไม้
หือ
ปลาอะไรลายดอกไม้
ปลาหยังลายดอกไม้
เอาแม่ถามบังล่ะ ปลายังเขา
ขอเวลาคิดได้บ่
คือสามคืนก็บ่ได้ดอก
ปลาอิหยังลายดอกไม้
แม่น
ปลาอิหยังน้อลายดอกไม้น้อบัดนี้น้อพี่น้อง คิดก่อนเด้อ ปลาหยังวะ ปลาน้ำดอกไม้บ่คือสิบ่แม่นดอกอันชื่อบักม่วง ปลาอิหยังลายดอกไม้
ปลายังเอา
ปลานกแก้วก็บ่แม่น ปลากระป๋องบ่ ปลาหยัง
ปรากฏว่าไม่มี
โอ้
เอ้าก็แม่นจ้ะ ยายก็ถามกวนแท้ว่าสิว่าถามกันเล่นเนาะพี่น้องเนาะเอานัวหัวม่วนกัน หยอกลูกชาย
หยอกดู
ตะกี้บ่กล้าหยอกแล้วตะกี้แต่เรายังหน่อย
เราบอกบ่เป็นว่าติ
อย่าเล่าไหลอย่าเล่าเหลือ
เอ้าของเฮียเลย เป็นหยังคือว่าเหลือ มันน้อยโพดบ่
คือตลกก็ว่าแมวออกจากเสื้อบอลเนาะ
แม่บ่หยอกบ่แต่น้อยว่าติ
อืม <laughs> เปลี่ยนแนวกินกินนำแหน่ก็แซ่บไปนำอยู่คนละอย่าง
มันก็วนอยู่นี่ล่ะมันกินอ่ะ นะปลาค่อ อันนี้แจ่วปลาแดก ตำ ใส่น้ำจักหน่อยหนึ่ง น้ำแกง เพื่อพี่น้อง ใส่ปลาค่อผู้เฒ่าเพิ่นบ่กินดอกครับซุมื้อนี้น่ะเพิ่นให้เด็กน้อยกิน โอ้ร้อนๆให้มันเย็นก่อน
ยังร้อนๆอยู่
เช็ดมือ ได้หยังกินน้อครับทางนั้นก็ได้ เอามาซุมกันเด้อ ลวกผักกับแจ่วนี่ก็แล้วแล้วดิ แต่มันพลอยได้มีปลาค่อนำซื่อๆ คันบ่เว้าจั่งซี้เลาจะบ่ให้กินนำครับเลาสิเชื่องปลาค่อไว้ มันกินแต่ผักกับแม่เลาก็สิว่าอีก
กินแต่ผักโลด ป้าเอาไว้แม่
ข้าวแลงพอดี รอบ 2 ทุ่ม หนาวเนาะ
หนาวแล้วพี่น้องหนาวบ่น้อ ห่มผ้าหนาๆเด้อพี่น้องผู้เฒ่าคือยายก็นุ่งเสื้อหนาๆ
ห่มจั่งใดก็ได้อย่าห่มคือยายเตี้ยเด้อพี่น้อง
ห่มโลด
คลุมฮอดหัวพู้นน่ะ
เอาหัวก็หนาวคือกันเนาะ แม่นี่ห่มผ้านี่บ่เห็นฮอดหางพุ่นละ
มันก็ขาดอากาศด้วย
บ่ตายเด้อจะโดนแล้วเนาะ
ซุมจั่งซี้ล่ะซุมเว้าจั่งซี้ล่ะ เขาว่าแต่บ่กินเลากินอยู่ตั่วเนี่ย
แต่บ่ย้าน ห่มผ้านี่คันบ่ได้เอาปกหัวมันบ่คัก
มันหายใจบ่ออกแม่มันสิตาย
จักแม่ก็บ่คักคือกัน
ซื้อมุ้งมาใส่ ใส่นอนน่ะดีกว่า
โอ้ยตื่นมาสิบ่ย้านเจ้าของบ่
เอา ที่มันอุดหูได้น่ะแม่ น้องมันเป็นหูเดี๋ยวผมหาให้ แต่กี้คันบ่ไปเที่ยวก็บ่เห็นเดะ ซุมื้อนี้ เพิ่นซื้อได้เนาะ สั่งได้
แม่นเพิ่นสั่งเอาในเน็ตในหยังเอา
แต่กี้ยามหนาวนี่ไปเที่ยวค่อยได้อีโม่ง บ้านเอิ้นอีโม่งเนาะ แล้วอุดหู เสื้อกันหนาว แล้วเสื้อกันหนาวหาได้อยู่ บ่ซั้นก็ตลาดนัด ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง ตลาดนัด บางบ้านก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์ บางบ้านก็วันพุธวันศุกร์ว่าซั้น
แต่กี้มันมีผ้าสำลีลูกเพิ่นเอิ้นว่าสำลีผ้าที่มันนุ่มๆมีลายนั่นลายนี่นะ พากันซื้อมาหลายๆ ซื้อมาหลายเลยกูได้มีลูกหลายคน บ่ได้ซื้อมาเป็นผืนเด้ ซื้อมาเป็นเม็ดน่ะ ทั้งนั้นน่ะมีแต่คนในนุ่งเสื้อสีเดียวกันเลย
ตัดแบ่งกันบ่ ซื้อมาเป็นเม็ด
เออ เอาไปสร้างมันตัดให้
ก็ดีล่ะ คุ้ม
แม่น บ่ได้ถิ่มมันนะ
สิได้รู้ว่าเป็นไทเฮือนเดียวกันนำ แบ่งกันใช้นำ แม่ว่าดีบ่
ดี ป้าของแม่น่ะ ลาวตำสิ้น
เอาแม่ คนละครึ่งบ่ ไม่กินอยู่บ่เนี่ย
รส เอาเฮ็ดหูกสิ้นสีนั่นสีนี่ โอ้ย
ใส่ปลาค่อครับ
โอ้ แม่ก็กินหลายแล้วบัดนี้ แซ่บ เอ้า ติบข้าวนี่เฮาติบว่าโลดบ่ลูก กองว่า
กินเทื่อละติบโลดบ่ มันก็แล้วเดิกโลดแม่
มันบ่ หมอเพิ่นบอกว่า
ช่วงนี้ห้ามมีรถมิดไนท์ เฮ็ดดีๆ เด้อ กระดาษ กระดาษ แม่ ใส่กระดาษ เอาหมอว่าหยัง
หมอว่าเอายาให้ลูกกินเทื่อละช้อน ผู้อ่านหนังสือบ่เป็น เบิ่งดูเพิ่นได้กินเทื่อละเท่าใด ผู้อ่านหนังสือบ่เป็นว่ากินทีละเบิด
ปีล้อเอาว่ะ เดาเอาเลย
จักเพิ่นว่าจั่งใดนะ จักเขาเขียนว่าจั่งใดนะ กินทีละเบิดว่าซั่น
ก็เบิดขวดไปเลยนะ
เออ
ไปซื้อยาใหม่ หมอว่า เอา ข่อยคือของกระจายไปว่าเด้ แซ่บเนาะ เอาใส่นี่เหลือไปเฮ็ดหยังเนี่ย มันแล้วซะเนาะ
บ่ครับ เอา
ค่ำมา หมาก็เห่า หมาก็หอน อยู่นำท่งนำนา
แม่น ก็ซ่างมัน เฮาอยู่ท่ง มีหมาไว้ก็ดีกว่ามี มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาๆ นะลูกนะ เอาไหมล่ะ อันไหนดี หมานี่มันเป็นเพื่อนเฮานี่ มันไปไสมันก็เป็นเพื่อนเฮา เพื่อนหมาๆ นี่มีแต่กินเฮา
ถ้าซั่น มีเรื่องรบกวนให้เพื่อนไปนั่นนี่ให้แหน่ มันสิไปให้เฮาบ่ล่ะ
เห็นบ่ มันนั่งลงซะอยู่
มันนั่งถ่ากินโดนแล้วมันอยาก ลูกชาย ลูกชาย ลูกชายหล่า เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาออกกล้องนำ ลูกชายหล่ายายเตี้ย แต่ไสคิดฮอด อันแต่กี้คิดฮอดแต่ลูก แนมหน้า ผู้รับมรดกว่ะ เว้าแล้วแนมหน้า
เดี๋ยวยังจักหน่อยแม่สิซื้อ ยายซื้อมอเตอร์ไซค์ให้
โอ้ พวกลูกขอแล้วขออีก ซุมื้อนี้ไปไสมาไสคิดฮอดแต่ลูกน้อง แล้วลูกรักเพิ่นนะ
อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่ม กินหลายอีหลี แซ่บก็แซ่บ ข้าวก็กินก็เบิด นึ่งฮ้อนๆ ปลาก็ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อนๆ โอ้
เฮาลงคลิปไว้เด้ ตอนเอามาน้อยๆ ขออนุญาตเว้าเรื่องลูกรักยายเตี้ย หยุดอุ้มมาแรกๆ เนาะ บ่เอา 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 ว่าติ อุ้มไปอุ้มมากอดพุ้นเด้ บัดนี้หลานน้อยไปเห็นคลิปอันน่ะ
เออ
หลานสอนความฮอดซุมื้อนี้ ปีหนึ่งละ หลานยังว่า
ไหนบอก
ไม่เอา ไม่เอา ไหนว่าไม่เอา ว่าติ ไปพี่น้อง มื้อนี้พอกันเท่านี้ครับ มื้อหน้าหาแนวแซ่บๆ มาซุมกันใหม่ครับผม คันพี่น้องมักคอนเทนต์หรือว่ามักชีวิตแบบว่ากินข้าวซุมกันจั่งซี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับ เกรงใจ แค่เฮาเข้ามาคอมเมนต์ให้กันก็ดีใจหลายๆ แล้วครับผม แชร์นี่มันเป็นการที่พี่น้องมักอีหลี พี่น้องก็แชร์ไปจั่งซี้นะครับ หรือว่ามีประโยชน์อีหลีเพิ่นก็แชร์ หรือว่าแชร์ไว้เบิ่งตอน โอ้ อยากเมนูนี้กดมา เอามาไว้เบิ่ง เอามาไว้เบิ่งว่า เออ เดี๋ยวข้อยจะเลื่อนมาเบิ่ง ข้อยแชร์เมนูนี้แล้วข้อยสิอยากกิน ข้อยก็มาเปิดเบิ่งจั่งซี้นี่ ก็ขอบคุณหลายๆ ไปแม่เฮา
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีกินดี มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงซุมกัน นอนหลับฝันดี โชคๆ หมานๆ
แม่นครับ
ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง หนาวก็บ่หนาวเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมกันเด้อ
นึ่งปลาบ้านเฮาก็ใส่ได้คือกันเด้อพี่น้อง
เตรียมตัวหนาวแม่มากินไส้ปลาค่อ